สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วจ้า มื้อนี้ เฮามาเบิ่งคุณพ่อ เพิ่นสิหาแนวไปกิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อสิมาเฮ็ดหยังนี่
เมื่อวานเอาปลากินงาย
โอ้
บ่มีแนวกินงาย
เบิ่งคุณพ่อเพิ่นกันเลย การที่เพิ่นเลี้ยงปลาไว้ บ่ต้องไปเลี้ยงไกลเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้สวนหลังบ้านเพิ่นนี่ล่ะ อยากยามใดเพิ่นก็มาหาไปกิน นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบเกษตรพอเพียงเนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายๆก็สิส่ำเป็นตู้เย็นอยู่หลังบ้านแม่นบ่พ่อ
นี่ตู้เย็นหลังบ้าน
โอ้
เราบ่ต้องไปซื้อของตลาดมาแช่ตู้ ซื้อของตลาดมาแช่ตู้ก็เพื่อได้กินก็ บ่แซ่บแล้ว
จ้ะ
อันนี้เราก็ มา
อันนี้
ครับสดๆอยู่หลัง
อยากยามใดก็กินยามนั้นแม่นบ่พ่อ
กินยามใดก็มาจับเอา
โอ้
บอกไงวะ
โอ้ เพิ่นก็มีลูกน้องตัวหนึ่ง ในบ่อหลังบ้านนี่เพิ่นก็จะเลี้ยงปลา เป็นปลากินพืชเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ อยากยามใดเฮากะ
แล้วลูกน้องข่อยไปแล้ว โอ้ ได้บ่ล่ะ นี่ ทีนี้ เอา เอา เฮ้ย ไป
มีทุกปลาเลย เดี๋ยว มาเบิ่งคุณพ่อกันเลยบัด สิหมานบ่มื้อนี้ สิได้กินงายบ่ เทิงกินงายเทิงกินสวย กินแลงพร้อมจ้า อู้
บ่ต้องหรอก
ไอตัวยุ่ง
ตัวยุง
นี่แหละค่ะ ผลของการแบบว่า
เนี่ย
ปล่อยไว้ถ่าอยู่ถ่ากิน เหลือกินแล้วพ่อเพิ่นยังสิค่อยขาย ถ้าอยากปูอยากปลาก็มาหลังบ้าน พ่อเพิ่นเฮ็ดแบบพอเพียงอีหลีจ้ะ กะคลิปนี้กะแม่ต้อยขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
เบิ่ง
คลิปหน้าจั่งมาติดตามพ่อเพิ่นใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คุณพ่อณรงค์เพิ่นแหน่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งสวน
เฮ้ย
ก็แวะเข้ามาหาเพิ่นได้จ้ะ ติดต่อเพิ่นมาเลยจ้ะ 081 306 8853 เบอร์คุณพ่อณรงค์นะคะ ติดต่อพ่อเพิ่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ เผื่อบางทีพ่อเพิ่นบ่อยู่ ถ้าผู้ใดอยากมาชมสวน มาขอความรู้ดีๆ จากคุณพ่อเพิ่น แม่ต้อยก็ขอลาส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ